สวัสดีวันเสาร์ครับผม นานเลยนะเนี่ยไม่ได้ลงเครื่องเสียง วันนี้มี หนึ่งชุดครับผม สำหรับสาวกของ ไอว่า แต่ไม่ใช่เราว่านะครับ รุ่น NSX-VC ห้าสิบแปด สองพันสี่ร้อย วัตต์ ชุดนี้นะครับผมเป็นระบบ ไบแอมครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับตัวเครื่องก่อนนะครับ เทป ซี ดี เหมือนเดิมครับผมใช้งานไม่ได้นะครับผม ปุ่มกดทุกปุ่มยังพอกดได้อยู่ไม่ถึงกับรวนมากครับ กดได้กดได้ทุกปุ่มครับผมแต่มีวอลลุ่มก็จะมีรวนๆนิดๆนะครับผม เนี่ยได้อยู่ครับผมแต่ก็มีรวนๆนิดๆต้องแบบว่า ค่อยๆหมุนเขานิดนึงข้อเสียของเขาไอว่านี่จะส่วนมากจะมีรวนครับผมสรุปเลยมีรวนนะครับผม ถ้าไม่ซีเรียสก็จัดได้ ใช้ ขยายมือถือบลูทูธอะไรอะไรทั่วไปนะครับผม เทป ซี ดี ไม่ได้ปุ่มกด กดกดได้นะครับผมแล้วก็วอลลุ่มมีรวน เป็นชุดนี้เป็นระบบไบแอมนะครับผม สองพันสี่ร้อย วัตต์ชุดนี้เต็มๆเขาจะมีนี่นะหนึ่ง สอง สามแต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็ไอว่าเหมือนกันมันเป็นเศษลำโพงที่ผมมีไงแล้วก็เป็นระบบไบแอมเหมือนกันผมก็เลยลองเอามาต่อรวมกันดูพ่วงแม่งดูเลย ว่าประมาณไหนแม่งขับออกมาได้เต็มทุกดอกเลยครับผมโอ้โหสุดยอด เรื่องเบสไว้ใจผมครับผมก็คือประมาณนี้เลย เบสเขาแน่นอนเลยครับผมไอว่านะ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับผมเมื่อก่อนผมมีอยู่ชุดนึงผมได้จำหน่ายไปแล้วก็คือประมาณนั้นเหลือชุดนี้ชุดเดียวชุดนี้จริงหน้าตาเต็มๆเขาจะเป็นมีแค่นี้นะครับเป็นระบบไบแอมนะครับแต่ลำโพงเนี่ยเศษลำโพงเนี่ย ที่ผมมีก็เป็นไบแอมเหมือนกันแต่ผมดันลองเอามาต่อพ่วงกันดูเลยดูเลยว่าเสียงมันจะ drop มันจะลดน้อยถอยลงอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ครับผม มันขับออกมาแบบเต็มๆเลยเบสมาเต็มๆทั้งสี่ตู้นี่เลยนะครับ วันนี้ก็เลย ลองมานำเสนอเพื่อนๆดูนะครับผมถ้าชื่นชอบและสนใจสำหรับสาวกไอว่านะครับผมจุดเสียเขาก็มีเหมือนเดิม มีรวนที่วอลลุ่มปุ่มกดกดได้ทุกปุ่มนะ ปรับเปิดอะไรได้หมดเลยแต่วอลลุ่มอ่ะจะมีรวนนิดๆครับผมเทปซีดีไม่ได้ แค่นั้นเองครับผมสภาพโดยรวมๆเดี๋ยวดูโดยรวมๆตู้ก็มี นี่มีร่องรอยหน่อยนักรบย่อมมีบาดแผลมีรอยเลอะๆเขอะๆหน่อยนะครับผม เนี่ยตู้เขา ดูสภาพตู้เขาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ แต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบแบบชุดนี้เลยก็จัดได้ครับผม สี่ลำโพงเลย <laughs> สี่ตู้เลยดูลำโพงโดยรวมๆก่อนนะครับ ก็มีร่องรอยเลอะๆเขอะๆหน่อย ดูข้างหลังเขานะครับ นี่ข้างหลังเขานะครับนี่ตู้จริงเขานะครับ อันนี้ข้างหลังเขาจะเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะครับ ถ้าชื่นชอบสนใจจริงนะครับก็คือว่ามุมไหนผมอาจจะถ่ายได้ไม่ครบนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง เจ็ด โทรหรือทักไลน์มาเบอร์นี้ดูส่วนตัวหรือว่าจะให้ผมคอดูมุมไหนเม็ดไหนผมจัดให้ได้ครับผมประมาณนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงราคากันก่อน นี่ชุดเขาจริงๆจะเป็นชุดนี้นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สาม ไอว่า NSX-VC ห้าสิบแปด สองพันสี่ร้อย วัตต์ชุดนี้นะครับผม Super T-Base ชุดนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผมไม่รวมส่ง นี่นะครับผม คีย์นี้เลย <laughs> แต่ ถ้าชอบแบบพ่วงๆกันจัดแม่งเลยนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้ที่ผมพ่วงมาแบบนี้เลยครับผมสี่ลำโพงสี่ตัวนี้ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม สองพันห้าร้อย บาท ไม่รวมส่งนะครับ แต่ ถ้าชอบลำโพงอย่างเดียวจะเอาคู่นี้ เอาลำโพงอย่างเดียว ได้ครับเก้าร้อยบาทไม่รวมส่งลำโพงอย่างเดียวนะครับ แต่เนี่ยมันมีหลายแต่เพราะมันรวมๆกันมาไงครับผม จะเอาหัวตัวนี้ แล้วก็เอาลำโพง คู่นี้ ก็ได้ครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทเพิ่มมาร้อยหนึ่งเพราะว่าลำโพงคู่นี้มันสวยเป็น bi-amp เหมือนกันนะเป็น bi-amp ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดแดนๆไปเลยหนึ่งเพลง เต็มๆไปนานๆที เดี๋ยว จัดเลยนี่โอ้โห ฟังเอาเองเลยแล้วกันครับผม เดี๋ยวผ้าเลอะๆวางไว้หน่อย อันนี้เปิดไม่หมดนะครับผมเปิดแค่ครึ่งเดียวคันตูดเลย
Calm down, calm down. Girl, this is body put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Girl, you feel like fun down, fun down. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 no. Oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like oh, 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 oh. Shawty gon' give me a lo, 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 oh, oh, oh. I see this fine girl for my party, she wear yellow. Every other girl that they do too much, but this down mellow. Name of the fine situation, I go use take tell I'm mellow. Finally, I find out what to talk to the girl, but she know I follow. Who you call the phone for? Why you know I come from? Then I start to feel like bum bum. But she did give me small, small one. I know, so she's happy pass it down. But she feeling insecure, cause her friends got they got me like go on. Yeah, they got me like go on. Yeah, I know I look shy, but for you I get down low. And my hips make you cry when I'm moving around you. Do it once, do it twice. I push back, you hold me tight. Get a taste for a night, baby. Show me you can calm down, calm down. Dance with me and take the lead now, lead now. Got you so high that you can't come down, come down. Don't you ask, you know you're allowed, allowed. When it's you, I can say no. Oh, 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 oh. Baby, give me la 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 la. Oh, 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 oh. You got me like oh, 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 oh. Shawty gon' give me la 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 la. Oh, oh, oh. As I reach my house, I see me got more. As me awake, I'm not shit in my mind. Day one, day two, I don't feel go. Now so me I call 'em, so me go. Got my hand on your heart now, I can feel it race. If I leave, then you say you can never love again. Wanna give you it all, but I can't promise that I'll stay. And that's a risk you take. Baby, calm down, calm down. Yo, this is body put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Girl, you sweet like thunder, thunder. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 no. Baby, come give me a la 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 la. You got me like.
Shawty gon' give me a
อ่าโอเคจบหนึ่งเพลงพอดีพอ ปึ๊บนี่เลยโอ้โหเบสเรื่องเบสไว้ใจผมครับผมไอว่า วัด กับชุดใหญ่ๆได้เลยครับผมพวกตู้ใหญ่ๆนะ นี่ผมเปิดไม่หมดนะครับผมแค่ครึ่งเดียวพอ ตูดคันเลย <laughs> โอเคเบสเขาดีมากแล้วเสียงเขาดีเสียงเขาแน่นเขาแข็งเหมือน เป็นคนก็เหมือนว่าดูดูแล้วแม่งแข็งแรงอ่ะเอาง่ายๆหน้าตามก็แข็งแรงใช่ไหม แต่ก็ข้อเสียไอว่าที่ผมขายมาหลายๆชุดก็จะมีพวก ปุ่มกดมันจะรวนๆหน่อยกับวอลลุ่มเนี่ยครับผมแต่ตัวนี้ปุ่มกดไม่รวนนะแล้วมีลูกเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้มีแฟลชมี sharp กดเสียงสูงเสียงต่ำได้ด้วยนะปุ่มกดนี่ได้ดีหมดนะยกเว้นวอลลุ่มนิดนึง ก็ผมก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้เร่งตามมือถือนะครับผม ต่อเข้าบลูทูธได้เลย ทวนอีกครั้งนะครับชุดนี้ ชุดของเขาจริงๆก็เป็นคือชุดนี้นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าจะเอาหมดนี่เลย หมดนี่เลย สองพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งครับ แต่ถ้าชอบหัวตัวนี้ ลำโพงอันนี้มันสวยกว่าจะเอาลำโพงตัวนี้คู่นี้ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับก็คือประมาณนั้นชื่นชอบก็จัดไปกับเครื่องเสียงยุค เก้าสิบ อายุอานามมาโคตรนานเลย ยังขับได้แบบนี้ครับผม ต้องวัดกับชุดใหญ่ๆดูครับผมดี เยี่ยมผมให้ว่าเยี่ยมเลยเบสเขา ความนุ่มนุ่มนวลก็นุ่มนวลนะความแน่นความกระชับความแข็งแรงของเขา หาตัวจับยากครับผม นี่ผมเอาขับทีเดียวสี่ตู้เลยนะ สี่ตู้นะครับผมไบแอมทั้งสี่ตู้นะครับผม มันขับออกมาเต็มๆเลย โดยที่ไม่หล่นไม่ตกหล่นเลยครับผม โอเคนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามทางเพจเราและนายมินิคอมโป เก้าสิบ เอส ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูวิดีโอคอลส่วนตัวดูหรือว่าสงสัยตรงไหนเม็ดไหนจุดไหนที่ผมถ่ายไม่ละเอียดก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง เจ็ด เบอร์โทร พร้อม ไอ ดี ไลน์ ทักมาได้เลยครับผม ขายจริงส่งจริงถ้าเพื่อนๆสนใจจริงซื้อจริงนะครับผมจัดเลยครับผม เก้าสิบ แต่แต่เนอไปละจ้า